ตัวนี้ครับ นี่ได้พัดลมมาจาก โรงงานตัวหนึ่ง ลองซ่อมดู เปิดไม่ติดเพิ่งซื้อมาใหม่ ก็เคลมกับ Shopee ก็ไม่ได้ครับ ก็เลยเอามาให้ผมลองดู ลอง มั่วๆตัวๆไปครับ ไม่รู้แกะตรงไหนนี่ น่าจะเป็นตรงนี้5ตัว ลอง แกะออก จะบอกว่าตรงไหนที่มันทำให้มันเสีย เสร็จปุ๊บแล้วเราก็แกะ นิ่งๆ ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ เป็นชุด แค่ อะไรมันวะเนี่ย ไม่รู้กี่บาท อันนี้ก็จะเป็นสายของออกมอเตอร์ครับ บวกลบ แล้วก็ชุดของมันก็จะมีเป็น ไหนวะ ไม่โฟกัส โฟกัสสิ เป็นเหมือนตัวชาร์จซัมซุงครับ แล้วก็ชาร์จเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะชาร์จเข้า ขั้วแบตเตอรี่โดยตรง แบตเตอรี่ 3.7 ต่อ 3.7 โวลต์ ก็แหล่งจ่ายไฟเข้ามา 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ จะเข้าชาร์จตัวแบตเตอรี่โดยตรง นี้ที่ผมเจอคือ ไอตัวนี้ มันเป็นกล้องหน้ายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะหยุดไปก่อน แล้วก็ไปดูกล้องหน้าว่า ตัวนี้มันเป็นอะไร อ๋อครับ ก็สาเหตุของมันคือ ไม่โฟกัส ครับ สาเหตุก็คือไอตัวขาที่มัน SMT มาครับ ตัว พินมันกับตัว วงจร ไอบอร์ด PCB ครับ มันบัดกรีเชื่อมต่อไม่ถึง ก็คือบางครั้งใช้มิเตอร์เช็คดู บางครั้งก็เชื่อมต่อถึง บางครั้งก็เชื่อมต่อไม่ถึงครับ แล้วก็เราก็ใช้ตัว เราก็ใช้หัวแรงนะครับ หัวแรง ทำการบัดกรีแล้วให้มันเชื่อมต่อ แล้วก็ เช็คการวัดไฟนะครับว่ามีไฟเข้าไหม เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูว่าพอเราบัดกรีไปแล้วไฟมันมา ก็ตอนนี้เราจะวัดดูไฟ 5 โวลต์นะครับ ว่าไฟมาไหม ก็จะวัดอย่างนี้แล้วก็ไปดูนะครับ ที่หน้าจอตอนนี้มีไฟมานะครับ คือก่อนหน้านี้จะไม่มีไฟออกไฟอยู่ประมาณ มันก็ไม่มีไฟออกมา พอเราวัดเสร็จปุ๊บ ก็ สายไฟก็ตัวนี้มันก็จะเข้ามาคู่นี้ครับ เราก็จะชาร์จแบต เดี๋ยวจะลองต่อวงจรแล้วก็ เทสให้ดู อันนี้ ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเปิดดูครับ นี่ครับหมุนละ เย็นมาก มันจะมีตัวสายด้วย นี่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะ เป็นเบอร์ 2ก็อันนี้ถ้าใครมีอาการเสียก็ ลองทำดูเองครับ แต่ว่าถ้าให้ผมซ่อมอยู่ราคาเดียวครับ20 บาท ค่าหัวแรงไม่ใช่ค่าตะกั่ว ถ้าใครลองไปทำดูนะครับผม